กิจกรรมที่ สี่จุดสอง การทดลองเรื่องสมดุลของแรงสามแรง จุดประสงค์
หนึ่ง ทดลอง วิเคราะห์ และอภิปรายเกี่ยวกับแนวของแรงและขนาดของแรงสามแรงที่กระทำต่อวัตถุและทำให้วัตถุอยู่ในสมดุลต่อการเคลื่อนที่และอยู่นิ่ง สอง หาแรงลัพธ์ของแรงสามแรงด้วยวิธีการเขียนเวกเตอร์แบบหางต่อหัว
วัสดุอุปกรณ์ เครื่องชั่งสปริงสามเครื่อง เชือกสามเส้น สก๊อตเทป กรรไกร กระดาษขาวหนึ่งแผ่น ห่วงหนึ่งวง
วิธีทำกิจกรรม หนึ่ง ผูกเชือก เอ จำนวนสามเส้นที่ขอบห่วงด้านละหนึ่งเส้น อีกปลายของเชือก เอ ทำเป็นบ่วงคล้องกับปลายเครื่องชั่งสปริงสามตัว สอง ใช้มือจับเข้าที่ปลายอีกด้านหนึ่งของเครื่องชั่งสปริงทั้งสามตัว
สาม ดึงปลายของเชือกบีทั้งสามไปในสามทิศทางพร้อมกับยึดติดกับตัวหนีบยึดซีที่ขอบโต๊ะ สอดกระดาษขาวใต้กระดาษแข็งดังรูป สี่ เขียนแนวของเส้นเชือกทั้งสามแทนแนวแรงบนกระดาษขาว ห้า อ่านแรงดึงเชือกเอทั้งสามจากเครื่องชั่งสปริงบันทึกผล
หก นำกระดาษขาวออก แล้วเขียนต่อแนวแรงของเส้นเชือกแต่ละเส้นบนกระดาษขาว เจ็ด ใช้กระดาษขาวอีกแผ่น เขียนเวกเตอร์ของแรงสามแรง โดยใช้ทิศทางและขนาดของแรงดึงในแนวเส้นเชือกในข้อ ห้า มาทำเป็นอัตราส่วนในการกำหนดความยาวของเวกเตอร์ และเขียนให้หางของเวกเตอร์หนึ่งต่อกับหัวของอีกเวกเตอร์หนึ่งจนครบ เมื่อออกแรงกระทำต่อสปริงทั้งสามตัว ตัวที่หนึ่งอ่านค่าได้สองเซนติเมตร ตัวที่สองอ่านค่าได้สองเซนติเมตร ซึ่งเมื่อนำมารวมกันจะได้ค่าสี่เซนติเมตร เท่ากับสปริงตัวที่สาม
เมื่อมีแรงกระทำต่อวัตถุสามแรง แล้ววัตถุสมดุลต่อการเคลื่อนที่ จะได้ว่าแรงทั้งสามแรงต้องมีความสัมพันธ์กันดังนี้ หนึ่ง แรงทั้งสามต้องพบกันที่จุดจุดหนึ่งเท่านั้น หรือแรงทั้งสามขนานกันหมด สอง แรงทั้งสามต้องอยู่ในระนาบเดียวกันเท่านั้น สาม ผลรวมของแรงคู่ใดคู่หนึ่งต้องมีขนาดเท่ากับแรงที่สาม แต่มีทิศทางตรงกันข้าม สี่ ถ้าเขียนผลรวมแรงทั้งสามจะได้ว่า F หนึ่ง บวก F สอง บวก F สาม เท่ากับ ศูนย์ หรือ F หนึ่ง บวก F สอง เท่ากับลบ F สาม